สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋ามาดูปลากันนะครับ วันนี้ มา ผ่อนคลายนะครับ ดูปลานะครับ นอกจากมีพันไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับบอนสีแล้วเนาะ ยังมีน้องๆหลายๆคนนะครับ ที่เคยมาชม ที่ทำคลิปไปนะครับ เป็นเกี่ยวกับปลาหมอกัมฟาเหรอครับ
ครับ
กัมฟาหรือ
Flower Horn กำแล้วก็กำฟ้า
flower
Flower Horn
flower horn นะครับ สวยมากเลยสีแดงสด
แต่ตอนนี้เป็นกำฟ้า
สดมาก
ตอนนี้เป็นกำฟ้า
ครับ แล้วน้องๆบอกว่าเนี่ยอยากดูปลาบ้างเนาะอยากดูปลามากกว่าต้นไม้อีกเนาะบางคนก็แบบ ชอบต้นไม้แหละ แต่จริงๆ คือชอบปลาพอดีมีคลิปเกี่ยวกับปลาให้ดู แล้วทีนี้ มาเจอต้นไม้แล้ว ก็น่าจะชอบต้นไม้แหละ ถ้าไม่งั้นจะไม่สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ในคลิปเนาะ <laughs> มาทำตามสัญญาแล้วต้นนี้แบ่งปันไหมครับเผื่อมีคนสนใจ ครับสนใจติดต่อคุณจรุนชัยวงศ์นิ่มได้เลยนะครับผม เบอร์โทรของ
096
096 นะครับ
696
696
9498
9498 นะครับ โทรมาพูดคุยได้เลยนะครับ คุณเจริญชัยวงศ์นิ่มใจดีมากนะครับผม มีเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ อาจจะถ่ายไม่หมดเนาะเดี๋ยวเรา ไปดูตู้อื่นๆกันสักหน่อยนะครับผม มาเจอกันแล้วนะครับ ตัวผู้ตัวเมียเหรอครับ
นกแก้วเป็นตัวผู้ครับ
ครับ
เอ้ยนกแก้วเป็นตัวเมียอันนี้เขาจะเป็นตัวผู้ หนุ่มๆเจอสาว
สาวๆคือไอตัวที่มีหัวโตๆนะฮะ
ๆนั่นคือตัวผู้
ตัวผู้เราจะสังเกตแบบนี้นะครับผม ตัวที่เป็นเหมือนปลาหมอธรรมดาหัวเหมือนปลาหมอปัน
คือปลานกแก้ว
เอาปลานกแก้วนะครับ สีแดงแดงสดมากนะครับ คือกล้องผมอาจจะจับภาพได้ ไม่แดง
นกแก้วมันจะแดงอยู่แล้ว
ไม่แดงสด นี่ประมาณนี้ จริงๆแล้วสีจริงๆแล้วจะสวยกว่านี้อีกนะครับท่านผู้ชม หนุ่มๆกำลังจีบสาวๆนะครับ
แต่ยังไม่เห็นหน้าปลาเลยว่ามันเป็นยังไง
นี่คือลูก
ก็ต้องคัดตัวสวยออกก่อน เลือกออกใช่ไหมไม่เลือก
ไม่ได้เลือกออกอะเลือก
ละ
เพราะว่าเป็นปลาคอกแรกที่ตีคอกแรก
นิด
เรายังไม่รู้ว่ามันจะสวย
อ๋อ อ๋อแม่สาว
ไม่สวย ครับเพราะ
ว่าไม่รู้จะให้ลูกยังไง
ครับจ่ายลูกมาสวยขนาดไหนอะไรขนาดไหน
อ๋อ
ของไม่ดีก็ทิ้ง
อ๋อ
เกรดไม่ถึงเราก็ทิ้ง
คิดขนาดนี้ยังไม่ได้เก็บเองอีก
<laughs> ครับ
ขนาดนี้เราก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเนาะเจ๊เนาะไม่เคยแบบนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้ตัวเมีย
หัวไม่มี
เขาไข่เขากินไข่ไปหมดแล้ว
อ๋อ
ไข่เขาเสียเก็บกินไปหมดแล้ว
อ๋อ
เก็บกินไข่ตัวเอง
เพราะว่าไข่เขาเสียไม่ได้รับการผสม ขี้ปาก ว่าจะบอกยังไงดีล่ะ เรื่องตัวผู้ตัวเมียใกล้จะไข่แล้วเนี่ย
อ๋อ เฮ้ยมันเล่นกับคนเนาะไอตัวนี้เชื่อง
พร้อมใกล้จะไข่
ครับแล้วเขาจะดูที่อันเนี้ย
ท้อง
ท้องมันตัวเมียก็ท่อเขาจะใหญ่
อืม อ๋อ
ตัวผู้ท่อเขาจะเล็ก
อ๋อ
ดุ
มันดุดุดุ
ครับตัวเมียก็มีหัววุ้นโตๆแบบนี้เหมือนกัน
เป็นบางตัวครับ
แล้ว เขาเรียกไม่ใช่หัววุ้นดิเขาเรียกหัว
โมงเราเรียกโมงเลยเราไม่รู้จะเรียกอะไร
No.
โหนกโหนกโหนกใช่ใช่ถ้าวุ้นนี่มันจะเป็นปลาทอง
โอ้โห โอ้โห
<laughs> ปลาทอง
เนาะพวก
หัวปลาทอง
สีมันเนาะ ว่าเออมันสวยเนาะแต่พอเรามาดูที่มันแบบ ให้มันลึกให้มันรายละเอียดอีกทีนี่ความสวยมันนะถึงว่าคนก็ถึงหลงอะเนาะ
ครับ มีน้องๆหลงเข้ามาดูคลิปบอกว่า <laughs> อยากดูปลานะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว <laughs> ตั้งแต่ปีที่แล้ว
มีขายจ้ะ สำหรับน้องๆที่อยากจะเอาไปทำพันธุ์หรือไปลองขยายมีตู้ขายด้วยไหมต่อตู้ขายไม่ขายตามไปหาซื้อเอาเอง แพงไหมเนี่ยต้นทุนตู้พร้อมมอเตอร์เนี่ยถ้าขนาดเนี้ย
โอ้ก็หลายบาท
ค่ะ ค่าปลาเพราะว่าเนาะ
ตู้
ค่าตู้นี่แพงเพราะมันต้องมีมอเตอร์ต้องมีไฟสำรอง
สนใจก็อย่าลืมเบอร์โทรนะครับ ให้ไปแล้วนะครับที่ต้นคลิปเนาะอันนี้จะมาเก็บภาพน่ารักน่ารักของปลา โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ